มารับสต็อกของอีกแล้วพี่น้อง บอสเพิ่นมาคุมเองเลยค่ะ บอสบิ๊กมาคุมเอง ขายดีโปรสองแถมหนึ่ง ฝุ่นวุ่นวายกันคักเด้อ บอสเพิ่นวุ่นวาย เฮาบ่ได้ มาไลฟ์สดเฮาก็ขายกาแฟขายโกโก้ไปนี่ล่ะค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของแสงทองฟินแลนด์คือเก่าพี่น้อง นะคะ ยังอยู่นำเพิ่นก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะอ้อมแอ้มเลาไปเลามา น้องหิว เห็นบ่ โอ้ไง ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไซบีเรีย
ใช่แต่เดินไกลไม่ได้ติดไมค์ไว้อ่ะ โอ้ขายดีมาก พี่หมีสวัสดีค่ะ ขายให้ดีหน่อย ไม่สวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ใส่
มาเนี่ยพี่น้องเมากาแฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมากาแฟ
คนนี้ใช่ไหมที่บอ
อ๋อ
ค่ะ
กว่าทานแล้วลดน้ำหนักไปเยอะเลย
โอ้ยสุดยอดข้อมูลดีมากคือดูจนจบคลิปเลยนะ
เออ
ดู
ดูจน
ลงไปกิโล
จนจบคลิป
จบคลิป
ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เออ
ลงไปประมาณสี่ห้าโลค่ะ
สี่ห้าโลนะฮะ
สี่ห้ากิโลใช่
โอ
เพราะว่าพี่หมีศึกษาวิธีการกินเนาะ
้
ใช่ค่ะก็ดูวิธีการกินด้วย
ค่ะเนาะ
อ่า ดูจากคลิปเอ่อหมอหนึ่ง Healthy Hero ค่ะวิธีวิธีการทานอาหารให้ถูกว่าอ่าการที่เราจะลดน้ำหนักมันจะต้องทานยังไงนะคะมีช่วง
มอร์นิ่ง Healthy สวัสดีค่ะ Ying แสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้องมื้อนี้แอบมารับสต็อกของอีกแล้วพี่น้อง บอสเพิ่นมาคุมเองเลยค่ะ บอสบิ๊กมาคุมเอง ขายดีโปรสองแถมหนึ่ง ฝุ่นวุ่นวายกันคักเด้อ บอสเพิ่นวุ่นวาย เฮาบ่ได้ มาไลฟ์สดเฮาก็ขายกาแฟขายโกโก้ไปนี่ล่ะค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของแสงทองฟินแลนด์คือเก่าพี่น้อง นะคะ ยังอยู่นำเพิ่นก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะอ้อมแอ้มเลาไปเลามา น้องหิว เห็นบ่ โอ้ไง ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไซบีเรีย
ใช่แต่เดินไกลไม่ได้ติดไมค์ไว้อ่ะ โอ้ขายดีมาก พี่หมีสวัสดีค่ะ ขายให้ดีหน่อย ไม่สวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ใส่
มาเนี่ยพี่น้องเมากาแฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมากาแฟ
คนนี้ใช่ไหมที่บอ
อ๋อ
ค่ะ
กว่าทานแล้วลดน้ำหนักไปเยอะเลย
โอ้ยสุดยอดข้อมูลดีมากคือดูจนจบคลิปเลยนะ
เออ
ดู
ดูจนจบ
ลงไปกิโล
จนจบคลิป
คลิป
ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เออ
ลงไปประมาณสี่ห้าโลค่ะ
สี่ห้าโลนะฮะ
สี่ห้ากิโลใช่
โอ
เพราะว่าพี่หมีศึกษาวิธีการกินเนาะ
้
ใช่ค่ะก็ดูวิธีการกินด้วย
ค่ะเนาะ
อ่า ดูจากคลิปเอ่อหมอหนึ่ง Healthy Hero ค่ะวิธีวิธีการทานอาหารให้ถูกว่าอ่าการที่เราจะลดน้ำหนักมันจะต้องทานยังไงนะคะมีช่วงเวลากินมีช่วงเวลาหยุดกินแล้วก็ประกอบกับทานดีท็อกดีท็อกพาวชามิงแล้วก็โกโก้นาริตะด้วยนะคะ
Morning Healthy จ้า อืม โกโก้ จ้า
ก็
ยอด
เวลาเลิกงานไปดึกๆก็จะไปทานโกโก้นะคะแทนที่จะไปกินขนมคือกินข้าวกินอะไรเยอะๆอย่างนี้เราก็ทานโกโก้ไปแทนอย่างนี้นะคะ
จ้าข้อมูลแน่นมาก ยิ่งไปเบิ่งคลิปพี่หมีได้ได้ค่ะ
<laughs>
วิธีการกินคือแบบเบิ่งจนจดจดคลิปค่ะ เอ้ยจนจบคลิปคือสุดยอดมากวิธีการลดน้ำหนักของพี่หมีพี่หมีบอกแบบเบิดเปลือกว่ามีกากพร้อมค่ะ
ค่ะ <chuckles>
มาคำบอกที่พี่หมีว่านะคะ ที่เพิ่นบอกว่ายาลดน้ำหนักก็ไม่ได้ทำให้อ้วน แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราลดน้ำหนัก
จ้ะใช่
บ่แม่นยาลดน้ำหนักนะพี่น้อง
เราไม่ได้อ้วนเพราะว่าการทานอาหารเสริม
ไม่ชอบ แม่
เพราะ
อืม
เออ
ฉะนั้นอาหารเสริมก็ไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักให้เราอืม <chuckles>
แม่นเราก็ต้องกินดีควบคู่ค่ะ
ใช่ <chuckles> แมน
อาหารเสริมมันก็เสริมค่ะ ก็ช่วย
ใช่
เสริมเหมือน
นั่นแหละ
เออ
ช่วยเร่งอะนะเออ
ค่ะใช่แต่ถ้ามีตัวช่วย
ใช่
ช่วยเร่ง
มันก็ดีขึ้นเออ
แม่นค่ะ
ช่วยให้ระบบต่างๆดีขึ้น
ค่ะใช่
สุดยอด เบิ่งจนจบผู้ผู้ใดก็อยากรู้ว่าลดจั่งใด
<chuckles>
ช่อง
ไปเบิ่งค่ะข้อมูล
ช่องอะไรนะครับ
ช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ
ดีมาก
ฝากผู้ชมช่องอ่าน้องหญิงนะคะ
อ่า
ๆใช่ค่ะ
ติดตามให้ด้วยนะคะ <chuckles>
<laughs> เบิ่งหุ่นเพิ่นพี่น้องจ่อยกว่าน้องหญิงแล้ว
เออ นี่ยังยังยังอีกนิดหน่อย <chuckles> ยังลดอีกยังลดอีกนะคะ <chuckles> ยังไปต่อ
ยังไปต่อค่ะคันไผเบิ่งคลิปให้จบไปพี่หมีก็จะมี mission ต่อไปก็คือลดขาลดสัดส่วนนะคะ
ค่ะ <chuckles> ใช่
ดูให้จบคลิปนะคะเพิ่นว่านะคะ
<chuckles> อ่าฮะใช่
ขอบคุณค่ะพี่หมี
จ้า
เดี๋ยวเพิ่นไปซ้อมค่ะไลฟ์สดรอบที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ
เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันค่ะเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมีเมื่อเช้าได้เบิ่งคลิปเพิ่นพี่น้อง คลิปดีแห้งเบิ่งจนจบอืมนะคะ
บอกเลขแน่ว่าท่าน
ค่ะ บอสมาคุมเลยค่ะบอสหล่อมากเลยบอส
วันนี้มาแวะเบิงซื้อพี่น้อง
ค่ะลงมาเป็นอะไรของเพิ่นนะจ๊ะ
ไปครับพี่หญิงก็เปิดบิลแล้วเมื่อวานนี้พี่หญิงอ่ะ
แม่นค่ะเปิด
เปิดไปเท่าไหร่เปิดไปกี่กล่องครับเมื่อวานนี้
อ่า
ไปไป
เมื่อเมื่อวานเอาอีกสามร้อยจ้า
อุ้ยคือเดียดเถอะหน้าสีดำเมื่อวานนี้เท่าไหร่นะ
เมื่อวาน เมื่อวานก็ร้อยชุดไปก่อนเพราะว่าอันอันร้อยชุดสามร้อยรอบที่แล้วก็จะใกล้จะเบิดแล้วก็เลยมาเอาอีกสามร้อยค่ะ
โอ้โห ครับ นี่
ขายดีปังๆค่ะ
ขอเลขนะจ้าโอ้ยแม่แม่น้ำหนึ่งด้วยจ้าสาวติ๊กจอยลงมาซาน
แม่นบ่
แอดมินก็ต้องจอยมิแต่เพื่อจอยอยู่คู่มือนี่แม่เดี๋ยวมีแนวกินเลย
ยิง ยิงก็กินจอยค่ะยิงก็เลยแบบขายเองคือกันนะคะ
เออเอาเงินให้ผัวเบิดแล้ว สาวติ๊กคือจอยเอา
ของเพิ่นดีอีหลีพี่น้อง ของดีมากๆ คือคือการันตีแล้วก็ confirm ว่าดีนะคะมื้อนี้ก็ขึ้นฮอดออฟฟิศพี่น้องมาย่างเลาะออฟฟิศกันนะพาพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างหลังบ้านคือคือฮ้อนแดดฮ้อนแดดมากเลย อันมาชมสวนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้หญิงก็อย่างที่บอกอะค่ะหญิงก็บ่ค่อยได้มาไลฟ์แล้วนะคะหญิงก็คือฮอดบรรยากาศที่เบิ่งฉากอิหยังเพิ่นอลังการสุดรอบเด้พี่น้องจัดเต็มทุกรอบนะคะเพิ่นก็เก็บไปอยู่อุปกรณ์อุปกรณ์ อันนี้จะเป็นส่วนของหลังออฟฟิศค่ะ ส่วนของหลังออฟฟิศค่ะโอ้ยมีเถียงด้วยมีเถียงนาโอ้ยวิวดีเด้อพี่น้องอันรอบว่างหันเพิ่นก็มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเนาะน้องเต้ยนะคะเพิ่นก็มาถ่ายราคารอบซ้านี่แหละค่ะ โอ้ยเมื่อกี้ยืนตากแดดพี่น้องฮ้อน มาเอาร่มซื่อๆมารับลมเพราะว่า อันย้านบ่ได้ยินเสียง คือเมื่อกี้นี่ อ่า ไปพ้อบอสนะคะ แล้วก็ ย้านเพิ่นยุ่งพี่น้องแบบก็บ่ได้ถ่ายคลิปนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นคุมงานคุมหยังส่งของส่งหยังเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาซ้อมร้องเพลงร้องอิหยังร้องเพลง อ่า เตรียมการแสดงรอบที่ยี่สิบสองนี้นะคะใกล้จะฮอดแล้วนี่สิบแปดนี่นะคะเพิ่นก็เลยวุ่นๆกันน้อง Ying ก็เลย ไปยืนตากแดดพี่น้องบ่กล้าเข้าไปในห้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นขนของเพิ่นยกของแพ็คของของมันหลายพี่น้อง ก็เลยมารับลมก่อนจั่งสิเมือนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ หลังออฟฟิศหม้องเพิ่นไลฟ์สดนะพี่น้อง ยามแบบว่าไลฟ์สดแล้วก็สินู่นแหละค่ะมานั่งกินหมูกระทะกันอยู่นี่แหละ แล้วก็บรรยากาศคุยกันจนสอดแจ้งพี่น้อง <laughs> แต่ส่วนมาก Ying มา Ying ก็จะกลับนะคะแต่เพื่อนฮอดบรรยากาศ แต่เก่ามาแต่ตอนกลางคืนบ่ค่อยได้มาข้างหลังตอนยามกลางเว็นเด้พี่น้อง อากาศดีดี อากาศดีมากเลยอะ เขาทำนาด้วยอะ ร้อน ร้อนมากๆ กลับบ้านกันเรา อ๋อ รู้แล้ววันที่มาถ่ายมิวสิกกัน วิวดีมากเลยนะ เดินไปย่างไปข้างหลังเลยพี่น้อง น่าจะใช่เนาะ เอ๊ะ ถนน อ๋อ ถนนตรงนั้นคือที่เราไปเลิงเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ไปนาดิ
ไปนะ <laughs> ทางไปนะ
ไปเรื่อย
อ๋อ ลงทาง ลงถีบพี่น้องลงถีบลาย
เองอะไปเรื่อย
จ้า โอ้ย อากาศดีพี่น้องเอ้ย อากาศดีๆ ก็มาย่างเล่นก่อน ถอนหายใจรัวๆนะคะ สู้งานต่อเดี๋ยวสิกลับไปแพ็คของพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสั่งออเดอร์มาหลายแห้งนะคะ โปรสองแถมหนึ่งคันใครสนใจนะคะ เดี๋ยว Ying ถิ่ม ช่องทางการติดต่อไปให้นะคะ หรือจะเข้าไปทักเพจ Ying แสงทองฟินแลนด์ก็ได้ทักข้อความขายแค่วันที่สิบเจ็ดนะคะ แอบโฆษณานิดนึง แต่ว่าที่จริงมื้อนี้กะมาเอาบรรยากาศนะคะ คิดฮอดคิดฮอดหมู่อยู่ค่ะบ่ได้มาบ่ได้ไลฟ์กะสิมาแวะมาเบิ่งให้กำลังใจเพิ่นคือเก่าค่ะ รอบนี้แต่ว่าเพิ่นน่าจะเริ่มซ้อมใหญ่มื้ออื่นมื้อนี้ก็มาซ้อมเพลงซ้อมหยังอยู่มั้งคะจักหน่อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องสิได้ออกเมื่อ กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ